สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณครับโอเคนิติเทพครับวันนี้มาในชุดของ Umbrella Corporation นะครับผู้ผลิตล่ม <laughs> ไม่ใช่ เป็นเจ้าของเอ่อบริษัท เคมีชีวะอะไรก็ไม่รู้แหละเป็นผู้ผลิตผีดิบทั้งหลายในเมือง Raccoon City เป็นต้นฉบับและหลังจากนั้นก็แพร่กระจายโรคระบาดนี้ไปทั่วโลก กำเนิดภาค ผีชีวะที่มิลล่าโจโววิชมาแสดงเป็นอลิสทั้งหมดหกภาคนะครับเท่าที่พี่โอได้ดูพี่โอก็นับไม่ถูกหรอกว่ามันกี่ภาคพอค้นข้อมูลก็จะเจอข้อมูลที่เป็นสลับด้วยวิดีโอเกมแล้วก็ หนังสั้นแล้วอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยจนพี่โอนับหนังยาวไม่ถูกว่าเราได้ดูครบถ้วนหรือเปล่าแต่ว่าภาคนี้เป็นภาคของภาพยนตร์ซึ่ง ย้อนต้นนะครับแล้วก็น่าจะถ้าถ้านับทางการอาจจะเป็นภาคที่เจ็ดถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับ Resident Evil ตอน Welcome to Raccoon City หรือชื่อภาษาไทยว่าผีชีวะปฐมบทแห่งเมืองผีดิบพี่โอก็เพิ่งจะนึกออกว่าคำว่าผีดิบบ้านเรา คือคำที่เรียกใช้แทนคำว่าแวมไพร์ในอดีตตอนเด็กๆคำนี้ฮิตเรา เรียกแวมไพร์ว่าผีดิบ แต่พอโตขึ้นมาคำว่าผีดิบมันหายไปนะครับเหลือแต่คำว่าแวมไพร์ที่เรียกกันติดปากก็ เรื่องนี้ชื่อภาษาไทยเอามาใช้เพื่อทบทวนว่ายังมีคำนี้เป็นคำที่บัญญัติเป็นภาษาไทยไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าราชบัณฑิตรับรองหรือเปล่านะครับไม่ได้เปิดดิกดูส่วนชื่อเรื่องเนี่ยอันนี้ต้องขอร้องน้องๆเพื่อนๆพี่ๆหนูๆทั้งหลาย อย่าย่อนะครับ ผีชีวะจะย่อเป็นผีชวไม่ได้เดี๋ยวจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผีชมวิวผีชเวฟผีแช่วับอะไรจะจะเข้าใจเนื้อหาผิดไปกันใหญ่ก็ผีชีวะก็ไม่ได้ยาวอะไรนะครับเขียนแค่เพิ่มสระอีกับสระอะขึ้นมาสองตัวเท่านั้นเอง <laughs> พี่โอไม่ได้คิดนะ มีคนคิดให้ ครับ อ่ะ คุยเรื่องนี้พี่โอดูเรื่องนี้พี่โอชอบมาก จะบอกว่าชอบมากกว่าคือมากกว่าเวอร์ชั่นของมิลล่าทั้งหมดเลย เวอร์ชันมิลล่าตั้งแต่ภาคแรกที่พี่โอได้ดูพี่โอไม่ชอบในความเป็น เหมือนเกมมากเกินไปครับถึงเรื่องมันจะสร้างจากเกมก็เถอะ ก็คือเวลาเราเล่นเกมใช่ไหมอย่างพี่โอเนี่ยหลายๆคนรอฟังคลิปนี้เพราะว่าพี่โอคือคนให้เสียงภาษาไทยต้นฉบับพระเอกในเกมอารยานะครับพี่ราม แล้วก็ภาคอยู่เกมเดียวแหละ พี่โอน่าจะเป็นคนเล่นเกม น่าจะรู้เรื่องเกมมาก ใครเข้าใจว่าแบบนี้พี่โอก็ต้องเสียใจด้วย เพราะพี่โอไม่ใช่คนเล่นเกม พี่โอเล่นแต่โปเกมอนโกนะครับ แต่พี่โอก็เคยเล่นมาในอดีต แต่ไม่ใช่คนติดไง คือเล่นสักพักหนึ่งก็เลิก มันเหมือนเกมตรงที่ว่า เราเข้ามาด่านนี้เจอไอ้นี่นี่นี่เสร็จแล้ว เราก็มาเจอนี่นี่นี่เจอเจอใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จบแค่นั้น มัน ไม่เหมือนความเป็นหนังทั่วไป ซึ่งมันจะต้องมีพล็อตที่ซับซ้อน มีความสัมพันธ์กับตัวละคร แต่ของมิลล่าน่ะ Resident Evil ที่ผ่านมา พี่โอไม่ชอบในลักษณะนี้เลย ถึงแม้ว่าจะเริ่มจากเล็กไปใหญ่ เจออสูรตัวใหญ่เป็นตัวสุดท้าย แต่ ลักษณะการดำเนินเรื่องมันซ้ำซากจำเจ แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรกับ Resident Evil นี้เลย ซึ่ง พี่โอบอกในความเข้าใจนะ คิดว่านี่คือ เกรด B No Name ทั้งผู้กำกับ No Name ทั้งดารา คือเหมือนว่าเป็นหนังทุนสร้างเล็กน้อย แล้วก็ มีแบบมีให้สร้างก็สร้างเหมือนเหมือนกับ Star Wars จบชุดไปแล้ว แล้วก็มาทำ เรื่องย่อย Han Solo อะไรพวกนี้ แต่อย่างอย่าง Star Wars ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เพราะว่าอย่าง Rogue One เนี่ยดังมากดังกว่า Star Wars บางภาคอีก อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ พอตัดสินใจที่จะมาทำภาคย่อยภาคแยกภาคใหม่ภาคย้อนต้นแล้ว มีสิทธิ์ที่จะดังไปมากกว่า ของเดิมถ้าทำดี แล้วพอพี่โอไม่ได้ตั้งความหวังอะไรเลย พี่โอมาดูเนี่ย พี่โอก็รู้สึกพอใจในหนังเรื่องนี้มาก พอใจในการดำเนินเรื่องที่มีตัวเอกหลายคน กระจายบทบาทกันออกไป มีการช่วยเหลือกัน มีการสลับกล่าวไปถึงคนนั้นคนนี้ แล้วก็มีตัวประกอบอีกหลายคนที่มีบทบาทสำคัญ ช่วยช่วยกันส่งให้เรื่องมันไปข้างหน้า แล้วมีการย้อนเหตุการณ์ในอดีต แล้วมีภาพที่เหมือนกับบรรยากาศหนังสยองขวัญเก่าๆ เหมือนสมัยเราดูฮาโลวีนเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว พี่โอยังไม่ได้เกิด เกิด เกิดมาไม่ทันดูฮาโลวีนต้นฉบับในโรงภาพยนตร์นะครับ แต่ว่าดูในวิดีโอหรือว่าดูตอนที่เขาเอาย้อนกลับมาฉายใหม่เนี่ย ก็รู้สึกได้ว่า เอ้ย มัน มัน มันน่ากลัว มันหลอนเวลาเราเห็นภาพที่มันดูเก่าๆ แล้วก็ทำตัวหนังสือใหญ่ๆ อันนั้น มันเป็นสิ่งที่ถูกใจพี่โอมาก ทั้งเนื้อเรื่อง ทั้งการดำเนินเรื่อง ทั้งดนตรีประกอบที่มัน ระทึกขวัญมาก เรื่องนี้จัดอยู่ในประเภท เชื่อไหมว่าพี่โอดูเนี่ย พี่โอชอบมาก แล้วพอพี่โอจะมาดูข้อมูลเพื่อเสริม ให้กับ คลิปนี้ พี่โอตกใจถึงขนาดว่า แทบจะพูดไม่ได้ครับ ก็ ในใจ ในใจคิดว่าชอบเรื่องนี้มาก ให้เรื่องนี้แปดเต็มสิบ แต่พอมาดู มาดูเนื้อหาที่พี่โอจะเป็นเอาข้อมูลมาพูดในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ครับ เรื่องนี้ได้คะแนน สี่สิบสี่ เต็มร้อยจากนักวิจารณ์ ห้าจุดสอง เต็มสิบ จากประชาชน โดยเฉลี่ย และในเว็บมะเขือ ประชาชนให้สูงหน่อย สูงกว่าเมื่อกี้ ความชอบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นักวิจารณ์ชอบเรื่องนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอ้ยตายแล้ว เราแบบว่า ยังไงเราเป็นนักวิจารณ์ไม่ได้แล้ว เราอยู่ในกลุ่มบางส่วนของคนดูด้วยซ้ำ คนดูบางส่วนก็ให้ตก แต่ส่วนที่มากกว่าให้ผ่าน แล้วอย่างเราคงจะเป็นส่วนน้อยนิดเดียวที่ผ่าน แล้วก็ให้ถึง แปด เต็มสิบ นะครับ ถึงยังไงถึงพี่โอดูคะแนนคนอื่นพี่โอก็ไม่เปลี่ยนใจหรอก เพราะว่าอันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัว เราชอบ เราก็ เรารู้สึกสนุก เรารู้สึกพอใจกับหนังเราก็ให้ได้นะครับ คล้ายๆหนัง หนังเหตุเกิดขึ้นในสถานีตำรวจนี่เหมือนเรื่อง Cop Shop ที่เจอราร์ดบัตเลอร์เล่นเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาที่เราเพิ่งได้ดู เนี่ย สนุกพอๆกัน ในเหตุการณ์ตำรวจนั้น แล้วก็เขาเอ่อในข้อมูลมีบอกว่า อธิบายว่า สถานีตำรวจที่นี่มันจะมีลักษณะคล้ายๆพิพิธภัณฑ์เก่า ซึ่งในหนังไม่ได้บอกนะครับ แต่ในข้อมูลนี้บอกมา พี่โอก็เข้าใจตรงนี้แล้วว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นหนังประเภทดราม่า เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษครับ เป็นหนังประเภทสยองขวัญ ฮอเรอร์ แอคชั่น ไซไฟ ความยาว หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาที เรท อาร์ กำกับโดย โจฮันเนส โรเบิร์ตส์ นำแสดงโดย อันนี้ไม่ต้องพูดกันละกัน เพราะว่าไม่ค่อยจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันตัวเอง รายได้ในขณะนี้เท่าพี่ที่พี่โอขอดูหน่อยว่าเท่าไหร่ ทำเงินไปแล้ว สามสิบเอ็ด ล้าน สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกนะครับ ในอเมริกาได้ไป สิบหก ล้านก็ถือว่าไม่น้อยสำหรับหนังในยุคโควิด หนังที่ ไม่มีใครคาดเดาว่าจะเป็นหนังที่ ทำรายได้ ใครหลายคนก็ตราหน้าว่าเป็นหนังเกรด บี รู้สึกว่ารายได้จะ จะอยู่ในลักษณะเดียวกับ X-Men New Mutant ที่ ฉายช่วงโควิด ตัดสินใจฉายช่วงโควิด แล้วก็ทำรายได้น้อย แต่ ได้รับความชื่นชมจาก คนดูนะครับ อันนี้ อันนี้แสดงว่าคนดูที่ชื่นชมที่ชื่นชอบคล้ายๆพี่โอก็น่าจะมีเหมือนกันแหละ อ่ะ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง หรือพูดจาส่อเสียดเหยียดหยามดูหมิ่น ทำให้ใครไม่พอใจหรือเป็นที่น่าเกลียดชังนะครับก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยติดตาม มีความเห็นใดๆก็สามารถ เขียนที่ด้านล่างนี้ได้ด้วยคำสุภาพ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วย กดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามกันในเพจโอเคนิติเทพ Facebook นะครับและ ถ้านึกไม่ออกว่าจะเจอพี่โอทางไหนก็จำง่ายๆเลย โอเคแฟนคลับ ดอท คอม แฟนคลับหรือฟันคลับก็ได้พี่โอซื้อไว้ทั้งสองชื่อ ก็จะเจอลิงก์มาที่เพจและในเพจก็จะมีลิงก์ YouTube นี้นะครับพบกันในคลิปอื่นๆมีอะไรที่พี่โอพูดขาดไป หรือ ไม่ได้เอามา ให้ความสำคัญก็ ต้องขออภัยเวลาที่นี้นะครับช่วงเวลาที่เหลือเดี๋ยวขอนึกนิดนึงเรื่องเนื้อเรื่องก็ ไม่ต้องพูดแล้วนะมันก็ย้อนกลับไปที่ Raccoon City ต้นกำเนิดของ ของ ของเรื่องนี้ที่ก่อนที่ Umbrella จะทำการทดลองในเมืองนี้แล้วจนเกิดสารพิษรั่วไหลไปหมดจนต้องทำลายเมืองทิ้งแล้วก็ออกจาก Umbrella ก็ยกพวกออกไปที่อื่นแทนนะครับแล้วคนที่ติดอยู่ในนี้ก็ต้องหาทางเอาตัวรอด ท่ามกลางพวกผีดิบทั้งหลาย นะคือความสนุกของเรื่องพี่โอสนุกกับเรื่องนี้ยังไงก็ถึงจะเห็นคะแนนคนอื่นแล้วเราก็ไม่ลดคะแนนของตัวเองนะครับพบกันในคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ